ที่ท่านพูดว่าคำว่าโลกก็คือมูสัตต์สตตะแปลว่าผูกสัตตะแปลว่าผูกข้องยังติดยังข้องหอายพาให้องเเท่างตง้นก็ทราบกันแล้วท่านพันนาว้ยต่างหลายภพหลายภูมิเรว่องน่ตต้งแต่ภูมิ ยุทธสถานที่ที่จิตจะต้องไปทั้งนั้นจึงเรียกมาจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอยไม่มีกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไปเรียกว่าเป็นนักต่อสู้คือวันนักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ถ้าไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกวันนักจะสู้ไม่ถอยพบภูมิต่างๆไปได้หมด ม้แต่นรกอวิธีอะไรอย่างนี้ขึ้นเป็นสิ่งสถานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายกายกองยังต้องไปนะนี่ห่อนักต่อสู้ทําไมอะไรทำท่าท,ทำให้เป็นเป็นนักต่อสู้ก็คือมีเครื่องหนุนนั่นเองท่านเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องหนุนการมาพบรูปรพบอรูประพบนี่ท่านพูดไว้กว้างๆสาม ในโลกเรานี่ก็มีมากน้อยเชียงไรใครจะเป็นนําได้เพียงในบริเวณวัดนี้มีจานวนมากเท่าไหร่สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ในที่มองเห็นด้วยตานเนื้อก,ก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อเป็นละเอียดน่าจะเป็นด้านวัตถุแต่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อก็มีที่ไม่ที่ไม่ใช่ด้านวัตถุเป็นนามธรรมา พบเป็นนามธรรมภูมิเป็นนามธรรมก็มืนเพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมากมายกายกองมันผัดมันเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเลยเลย,เลย,เลยมันมากต่อมากถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาโน่นนีน่แล้วเราจะหาที่เหยียบยางไปไม่ได้เลยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณเต็มไปด้วยพบด้วยชาติของสัตว์ประเภทต่างๆทั้งยาวทั้งละเอียดเต็มไปหมด แม้แต่ช่องลมหายใจของเราเนนมันยังมีว่างในตัวของเรามันก็มีไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตข,ข,ข,ของเราดวงเดียวเท่านี้ในร่างกายของเรานี่มันยังมีเป็นพบเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหนึ่งๆที่อยู่ในที่หนักมันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหนแม้แต่อากาศกลางหาวมันก็มีใต้น้ําบ,บนบกมีไปหมด เรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วมมนได้เกิดแล้วอะไรมันเกิดอยู่เวลานี้เปลือนแผ่นดินมือนี้เรายังจะสงสัยอะไรอีกความเกิดก็แสดงให้เห็นอยู่ทุกแฉ่งทุกผลทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งในน้ําบนบกม,มันมีอยู่หมดบรรดาสัตว์เรายังจะสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วอะไรมาเกิดเมื่อมันมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิด มันมันศูนย์ไปแลจริงๆตายแล้วมันศูนย์ไปจริงๆแล้วอะไรมาเกิดก็คือสิ่งไม่ศูนย์นั่นเองถ้าให้มาเกิดอยู่เวลานี้ถ้าเราจะ็นลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันศูนย์ไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้นแล้วมีจะมีใครเป็นผู้ฉลาดแหลมคมรู้ไายละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหนพวกเรานี่มันลูปคำไปลูปคำไป คำไม่เห็นก็ว่าไม่มีไนะปโดนเอาสิยเนี่ยว่าสิ่งไม่มีนะ่ะไปโดนเอาโ,อโดนเอาเหมือนเราไปเหยียบขวากเหยียบน้ําเหยียบอะไรนะั่นเราเข้าใจว่าไม่มีในะขนาดที่เหยียบแต่แล้วกัน้าที่เราว่าไม่มีนะั่นแหละมันตักเราเนี่ยเพียงตอนนี้ก็พอทราบได้ว่าควรเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นของตัวเองนะ่ะแม้แต่น้ำแบบหยาบมันยังไปเหยียบถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทําไมนะ่ะ หวัวต่อไปโดนมันทาใหม่ไม้ไปโดนมันทำใหม่ถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดนใครจะไปกล้าเหยียบหนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บนี่แล้วทําไมถึงได้โดนกันได้เรื่อยล่ะกับข้อความสําคัญว่าไม่มีนั่นเองในขณะนั้นเราจะเหยียบย่างลงที่นั่นเราไม่มีเวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มี แต่มันก็โดนเพราะมันมีนั่นมันมาอยู่ในความต้องัญ์ของเรามันดูกับความจริงอันนี้ก็ือมอนกันเรื่องพบเรื่องชาติเกิดจะเห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่แล้วเราจะปฏิเสธเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่ามันไม่เกิดมันตายแล้วมันสูญสิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญไปจริงแล้วมันมาเกิดได้ยังไงนั่น มันไม่สูญที่มันถึงมาเกิดให้เห็นอยู่เกิดให้เห็นตายเห็นนี่นหน่ะมีด้วยแน่สิ่งไม่สูญนั่นแหะมันจึงมีเกิดมีตายเห็นดิฉันชัดเราสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เชื่อพระเจ้าเราเชื่อเราเป็นไงนะความรู้ความเห็นของเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเองจนสามารถ ไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้ศูนย์ไปตามความรู้สึกของตนทั้งๆที่ตนไม่สามารถจะรู้นี่ <Nee. S 1> แต่ทําไมจงึงจะสามารถอาจเอื่อมไปลบสิ่งที่มีเมื่อเราไม่รู้เราไปลบทําไมมันโง่สองชั้นสามชั้นเรายังจะว่าเราฉลาดอยู่หรือ,อแล้วมีนักปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องเั็นธรรตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้นี้ เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดินโลกอันนี้ก็ไปหาที่ใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลักแห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจ้าท่างาศาสนาธรรมที่ท่านสอนไวน้นี่เรายังไม่เห็นว่าเป็นของสําคัญอยู่หรือโอวาทถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ข้องจริงว่าเป็นของสําคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยนั่นเองในขณะเดียวกันมันก็นมันลบล้างสาระคุณอะไรทั้งเราออกหมด กลายเป็นคนไม่ไม่สําคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลยเพราะสิ่งที่มีความหมายโลกเราไม่ให้ความหมายเขาเนี่ยสิ่งที่จริงเราไม่ให้เป็นตามความกิงของเขาเนี่ยเราไปลบล้างเสียหมดจนไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่สิ่งนั้นก็มีอยู่เพสทุกชาตสะท้อนกรรมมหาตัวเองขาดทุนทั้งขึ้นทั้งลงนี่เป็นการดีมากว่าาสนาเรามีถึงได้มัน พบพระพุทธาศาสนาสาธาธรรมมันเป็นธรรมที่ถูกต้องตายตัวแล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติธปฏิบัติถวายกายวาจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่ง,ท,งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดีตลอดมาชื่อว่าเป็นวาสนาของเราผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะทําอย่างนี้มีจำนวนมากมา่กายกองประเภทจิต ที่ันเป็นอย่างนี้มันจะมีเพียงปร์เซ็นเดียวหรือไม่ถึงปร์เซ็นกรรมศาตถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้วเรานับข้อในจํานวนเปอร์เซ็นต์อันนี้แต่พอหรือไม่พอกันัน้าข้อในจานวนเปอร์เซนต์ที่ที่ว่าหนึ่งเปอร์เซนหรือไม่พอเปอร์เซ็นต์นี้เป็นฝ่ายที่ดีความเกิดความตายมันเห็นอยู่ชั้นชาติภายในจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดจิตที่นั่นมันตายที่นั่นเชื่อให้เกิดเชื่อเหตุให้ต เหตุผลให้ตายมันมีอยู่ที่จิตเมื่อเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตตะภาวนาคดขอเข้าไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมดเมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพุนง่ายๆเหมือนอย่างว่าเราไปเห็นด้วยตาเนื้อของเราใช่จริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นจะด้วยตาเจอของแล้วเราจะฏิเสธได้ไงเราเป็นคนเห็นเองทันลบกันลบเราสิควางลูกตาเราออกเสียลูกตาเนี่ยมันโกหกเราจะไปลบล้างอันนั้นเราไม่มีเพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นหนักเนี่ยที่ลบล้างไม่ลงลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเองสิ่งนั้นมีอยู่จริงครับ เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้เราก็จับมันมามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นไม่เฉยดูได้เฉยยังจับได้สัมผัสด้วยมืออีกนะแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะลบล้างได้หรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั้นอ่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั้นอ่ะเราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มีนี่แหละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วผู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจริงลบล้างไม่ได้ ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดําเนินตามนั่นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามเป็นความสวัสดีมงคลจะเราพูดมุ่งหวังความพ้นทุกมุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่ำจนถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงไปล้วนๆผู้เรียนจิตตภาวนานั่นแหละเป็นผู้ที่จะทร,ราบได้ชัดเจนภานกิจมันกระเพื่อมทั้งวันจิตตลอดเวลา พเพิ่มเรื่องความเกิดความหนับความเกิดความหนับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาแสดงตัวมันตายไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็ดูเพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะเอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านๆอัตภาพนู่นหะคนคนหนึ่งเพราะมีความติดความคล้องความรักความชอบใจรักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเปลียดก็ติดไรอะไรๆมันติดทั้งนั้น อ้าวคำมาติดอะไรแล้วให้เป็นพบเป็นชาติขึ้นมาตามความติดตามความติดของใจของเราเองวันหนึ่งจะมีกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองนะแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นเพียงมาคิดเป็นเพียงมายึดอยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเ่อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้มันจะมีเพียงอัตภาพเดียวนี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียนให้ทราบวิถีของจิตที่ไปคิดไปตำหนิติดชมกับสิ่งใดไปติดกับสิ่งนั้นตำหนิก็ติดชมก็ติดถ้าจิตอยู่ในท่านที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้นเป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอยมีประจําจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทํากรรม ไล่แค่ดีชั่วที่ปรากฏขึ้นจากจิตแล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นชัดๆภายในตัวของเราเองการเรียนจริงเรียนลงที่นี่เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจนโดยลําดับำลำหนับอันใดที่คนต่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้้วยสติปัญญาแล้วมันต่อยของมันไปเองต่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีต่อยแล้วอันนั้นไม่มีนนมมค่อยหมดไปหมดไปหมดเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามา ล่อยตั้งแต่วงกว้างเข้ามาวงแค่ล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาจนกระทั่งมันเหลือน,นิดมันก็หููว่านี่เชื้อแห่งภพยังมีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดน่ะบอกแล้วบอกในดิจิตนั้นรูนช้ชัดๆนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิตเมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีกมันรู้อยู่อย่างนั้นเห็นชัดๆังมีมากมีน้อยเมือเ่อกำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมันด้วยปัญญา ไม่มีอะไรที่จะรู้ชัดเห็นชัดจะแหลมคมยิ่งกว่าสติกับปัญญามันตามรู้หมดอันใดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็นสาเหตุให้ไปจิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรัปไปชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเนี่ยเมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ตัดได้เป็นลําดับล,ลํบาดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงทีนี่ก็ทราบชาดัดว่าไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ที่นี่จิตนี่ศูนย์ไหมนะ่นท่ามกบอีกสิท,ทิ้งไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตายจะเกิดต่อไปอีกนี้เป็นอันมากหมดปัญหาแล้วตะขิดตรงนี้ที่นี่จิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูนย์ไหมนั่นอีกย้ำลงไปอีกมันยิ่งเด่นนะแล้วอะไรมาศูนย์ฮนี่แหละความจริงมันเป็นอย่างนี้าจะอะไรมาศูนย์มันยิ่งเด่นเด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนเด่นจนพูดไม่ถูกนะมันชัด หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับจิตให้พาเกิดภาตายให้ภารักาชังให้ภายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนหนึ่งเครื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดขึ้นไปแล้วอไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วแล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเองคือผู้บริสุทธิ์นี้ศูนย์ไปไหมจริงๆนานเอาตรงนี้อ่ะรอมทัดทอย่างนี้ แล้วจะลบได้ไหมลบความจริงที่มันรู้อย่างเนี้ลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมแใครจะไปลบก็ร,รู้อยู่ก็เขาเรียนเพื่อความจริงรินยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแล้วจะไปลบมันได้อย่างไงนี่แหละความบริสุทดที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้แล้วอันนี้จะศูนย์ไปได้อย่างไงแต่จะมาตั้งอยู่เหมือน หม้อหายใจผ่านแล้วนี้มันตั้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หม้อมันจิตจิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันผิดกันอีกผิดกัน,นามากมายเราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้นี่มันไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์นี่ยที่ท่าน ที่ท่านว่านิพพานังปรมังสุญญ์ยังนะสุญญ์แบบนี้เองแบบที่ว่านี้่คือว่าสมมุติทั้งปวงสูญญ์ิ่นไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดปรมาณูไม่มีเหลือเลยท่านจึงเรียกว่าศูนย์ผู้ที่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายศูนย์ไปแล้วจากใจนั่นแหละ คือตัวจริงและนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ผู้นี้จะสูญไปได้อย่างไรผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นี้ไม่สูญนั่นนี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานังปรมังสุขังคือผู้นี้แหละผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละ เป็นที่ว่านิพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธรรมชาตินี้ดวงนี้แหละหากว่าสูญไปจริงแล้วําไม,ททมบทธรรมบทนี้จะขึ้นรับกันไม่ได้จะอะไรมารับมันสูญห,หมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งได้ละ่ะอืม่มเนี่ยโลกคือมูสัตมูสัตตรงนี้เองตรงที่มีเชื้อให้เกิดดูภายในจิตนี้เองท่านเรียกว่ามูสัต เกิดโ่วโลกดินแดนตายั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ไม่มีอนใดเป็นผู้เกิดผู้ตายที่เกี่ยวกืลองความทุกข์ความลำบากชาติไปดูขาสลาไปดูขามานำไปดูขังธรรมชาติอันนี้เองพอได้ถูกชำระหมดไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชือ้อบรรดาที่เป็นข้าศุดแล้ว ธรรมชาตินี้แหละคือวิวัตะหนักกับกันแล้วนี่โลกคือมูสัตว์ก็พูดไม่ได้แล้วหมดปัญหาที่จะว่าโลกคือมูสัตว์ของผู้บริสุทธิ์นั้นเราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้ในธรรมท,ท่านว่า สักขา,าโตรพระวตาธรรมโมพระธรรมอันพระพภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วหนาทังสิชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องตน้นเป็นอาธิกนิยานังเนี่ยไพาะเพราะพิ้งเต็มไปด้วยเหตุ้วยผลทั้งเบื้องตน้นมัชเทกนิยานังไพ่ละเพราะพิ้งเต็มไปด้วยเหตุ้วยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามทั้งทรรกลางรปโยนะปรปโยสามนักนิยานังไพราะในที่สุด คือทราบซึ้งเต็มไปด้วยเหตุผล้วยลลความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตำหนิติเตียนพระธรรมที่จะไปชอบแล้วนั้นสิ่งที่น่าติเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแก้หน้าแก้ไขยอย่างยิ่งก็คือจิตคือพวกเราผู้ฝืนหลักฐางส่วนขาธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพาให้ฝืนเราเองใครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความพ้นทุกข์เหมือนกันจะไปฝืนยังไงฝืนความจริงของอร้เจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่างไงทีนี้กิเลสมีอำนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปี่ก็เลยกลายเป็น,นว่าเราฝืนทำไปเนียที่เมื่อเราฝืนทำนั้นเราก็ได้รับความทุกข์เกิดก็เป็นเราแก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกข์ยากลําบากแบบไหนแบบไหน เราเป็นคนรับซะทั้งหมดเราผู้ฝืนธรรมเนี่ยรับธรรมท่านไม่รับเออธรรมธรรมท่านเป็นธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับผู้ที่รู้ชอบตามหลักสุขาธรรมนี้แล้วไม่มีใครจะมารับเคราะรับกรรมอย่างพวกเราที่ฝืนธรรมนี้เพระาะฉะนั้นจริงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตนว่าเป็นของไม่ดีมีแต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืน ด้วยอำนาจของกิเลสีพาให้ปืนนั้นแล้วพยายามแก้ไขดัดแปลงหรือฝึกทรมานชำระสารส,าส,ส,าสิ่งที่มันพาให้ปืนนั้นออกจากจิตใจแล้วเราจะได้คล้อยตามธรรมราบซึ้งในธรรมไปเลย่อยยความทราบซึึงในธรรมนั่นแหละคือกิเลสมันเบาบางไปแล้วเราจะมีความทราบซึ้งดื่มด่ำมีความพอใจบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมถ้ามีตัแต่กิเลสล้นๆเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอัดเรื่องทมเลยะ นี่ณว่นเรามีวาสนาเรามีความชอบความพอใจอยากไปวัดไปวาไปบําเพ็ญศีลเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นทานบําเพ็ญภาวนานี่ชื่อว่ากิเลสของเราเบาบางสูงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดูดดื่มมีความพออกพอใจมีความเชืเ่อความน้อมใจในธรรมนี่เป็นเรื่องของธรรมธรรมรสธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจของเรากิเลสมันมีก็จริงแต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กัน หากมีแต่เรื่องของกิเลสรวนๆนแล้วขึ้นคือว่าความดีนี่มันถือว่าเป็นการทํายากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทำสนใจจะเรื่องจะปีนเกี่ยวกับความจริงความถูกต้องงดงามโดยไถ่ยเดียวจึงรับเอาตั้งแต่ความทุกข์ความลําบากมาใส่ตนไม่ว่าจะอยู่พบใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนั้นมันไม่มีชาติชั้นมันณนะไม่มีภาษาอืมันเป็นแหล่ง ผิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นครั้งแห่งวิบากค,คือผู้รับผลนัจึงต้องได้รับความถูกความทกข์ที่ตนสร้างขึ้นทําขึ้นมากน้อยหลีกลบหลีกลกริบตัวไปที่ไหนไม่ได้าก,การกล่าวทั้งหมดนี้ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตอนเองซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งหล้นเป็นตัวการทั้งเรื่องของ ที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ในในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไขต้องฝืนส่วนกิเลสนี้ต้องฝืนเพราะกิเลสเคยฝืนเรามานานแล้วเคยบังคับเรามานานแล้วคราวนี้เราได้อ่านได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูจากจอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับกิเลสสู้ไม่ถอย ขึ้นชีว่าสู้เนี้ยมันจะต้องมีคือแรกเรายอมแบบหมอบรากเลยเพราะไม่สู้ฉะนั้นขั้นตอนมาเราสู้แม้จะมีแพ้บางก็ตา,ามอ่าขึ้นชีว่าสู้แล้วยังดีคราวนี้แพ้เอากาลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาผิดใหม่สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยจะมีความชนะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังสปทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะจิดดวงนี้ ึ้นคือว่าคําแพ้แล้วให้ตายจะดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยรากอัตภาพนี้ให้ตายจะดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ขอให้ชนะโดย่ายเดียวเท่านั้นในจิตนี้ไม่ชนะให้ตายนั่นตังสิเด็ดไหมจิตดวงเดียวนั้นเน่ะดวงที่อ่อนแอดวงวงที่ร้มลุกคุกคันนั่นแหละ เวลาฟิดตัวขึ้นฟิดต,ตัวขึ้นด้วยอดเบื่รทำได้รับการสุกผลอบรมมีกาลังวังชาทางความรู้ความฉลาดตลอด,ดถึงผลที่ได้รับ,บก็ประจักษ์กับใจนั่นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจถึงท่านที่ว่าให้ตายเสียดีกว่าที่จะเจอความแพ้ไม่ประสองค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลยสัตว์แพ้กันก็ยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันแพ้กันผู้ที่แพ้เขาต้องเสียใจแม้จะคำว่าเล่นก็ตามมันยังเสียใจ มีเรื่องของมัตกสรงสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องที่เดสดกับเราเป็นเรื่องความทุกข์แค่แท้แล้วการแพ้สิ่งนี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาคิดเลยไม่ใช่เป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทําไมจะยอมแพ้มันได้เรื่อยล่ะเอาให้สู้ให้ได้เ,เพิ่มกระชั้งชนะได้เป็นลําดับลํำดับ,ลดบและไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลยอ่านี่เป็นผู้ประเสริ ถ้าลงมาชนะไปเลยแล้วที่นี่อันเรื่องมาตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนย์นั้นมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยแหละเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วศูนย์นะลกมีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นฮะเพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องเหล่านี้หมดภายในหัวใจความสงสัยสงสทยอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวรณ์เครื่องกั้นกลาง ขังกั้นกลางทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำมีหมดไปมีหลักง,งานของเรางานรื้อพบรื้อชางานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสําคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวะตะัตถะความหมุนของใจเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายไปพบนั่นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอืเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสาย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบกับเตรียมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มสติกําลังความสามารถหากจะไปเกิดในภพใดก็ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสวิของเราเราไม่เสียท่าเสียทีไปภพไหนก็ไปก็กรรมตาให้ไปหนึ่ใช่ว่างเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสาวิมหนักเราจะให้ไปแบบที่แบบหมดท่านะ ถ้าไปหมดท่าอยู่ก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นชิ้นท่าทั้งหมดคนชิ้นท่าเป็นของดีแล้วเหรอความชิ้นท่าแค่เป็นของดีเรารู้อยู่ทุกคนพยายามสร้างจิตใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทําไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระพุทเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไงบาปมีด้วยกันเกิดไม่ท่ำมาทํำกลางแห่งบาปนั่นแหละคนเราแห่งบาปแห่งกีเดสตัณหาสะวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้อันไหนที่ควรแก้มันก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไปทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบลื่นดีงามไปเลยอ่าไปพบไหนก็ไม่เสียท่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้นต้องดีเสมอมีความสุขความสบายเสมอไปจนกระทั่งอุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านไปนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุนให้ผ่านไปได้ถ้่ามีความดีไปไม่ได้นี่อยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทาไมจึงไปไม่ได้เพราะกําลังไม่พอที่จะไปถามว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากเท่านั้นโลกทั้งโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลําบากนี้เลยแม้แต่ศาสตร์เขาย่างตัวทําไมมนุษย์ฉลาดกว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะไปแบกขามอยู่ทาไมทั้งที่รู้อยู่นี่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู่ ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าวัดความอยากนั้นสาเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นต่ได้เนี่ยหมินไม่ขึ้นอยู่กับความอยา,ากทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการกระทําขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราจะไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าวต้องไปมันก็มีเวลาถึงถึงที่นี่ถึงที่นั่นถึงัถึงที่นู่นเนี่ยแล้วถึงจุดหมายปลายทางวิริยยนั้นทุกขมรกัรมเจติน่ะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลําดับลำดับพราะความเพียพรพยายามนี้เป็นหลหัอใ่ญ นี่แหละเป็นธรรมของพ,พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกได้เป็นศัสดาห์ของโลกเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความทอดถอยอ่อนแอเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตพุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงลูกต้าหลอกคอของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์พาเราดําเนินยังไงพระองวงเดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังเนี่ยมันก็เข้ากันไม่ได้เดินก้าวหน้าเราก็ต้องก้าวหน้าไป จะช้าหรือเร็วก็ตามขอให้ความพยายามของเราเป็นไปตามตติกาลังความมำังของเราอย่าลดละความเพียรเท่านั้นก็เชื่อเป็นลูกศิษย์ที่มีครูสอนดําเนินตามครูวาสนาเราสร้างทุกวันทําไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าก็าสอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาจวาสนาหนะพอเราสร้างอยู่ทุกวันทุกเวลาทาไมจะไม่เป็นอำนาจเป็นวาสนาทําไมจะไม่สนับสนุนหงด้า ตามจริงต้องเป็นเกี่ยวนับขนุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้วทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลําดับผลสุดท้ายก็เป็นไปหน้าเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไตก่อนเอาสู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้สู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับกันไปแล้วต้องแพ้ต่างชนะสับปนกันไป ทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็ทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเข้ามาเขามีแต่ทีเราอืุนกิเลสมอบนอกจากหมอบลักห้าที่ผายหมดไม่มีอะไรเหลือถ้ากิเลสแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความปนทุกข์คนอยูในกองทุกข์เพราะกิเลสชาติในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยเราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อยก็คือเรื่องของทุกข์นั่นเองมองในมั้นซึ่งซึงมันอยู่ในใจของเราเนี่ย มองเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ที่ชิ้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่อื่นใดขอให้พากานนำไปพิจารณาบำเพ็ญคุณงามความดีอย่าลดละความภาคความเพียรอันใดก็ตามขึ้นคือว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ตามศินรักษาศินก็ตามภาวนานก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นรวมเขาเ้าแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเรา ให้ไปด้วยความเป็นสุขเป็นสุขเที่ยวว่าส,สุขโตสุขโตอยู่ก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสำคัญขอจึงขอยุติการแสดงเปลี่ยนตน